มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย ไอ้ป้าอย่าไปต่อกรกับมัน มาไอ้เหี้ยไหนไหน เฮ้ยไม่ต้องคลิกไม่ต้องคลิกไอ้เหี้ยกูเก็บเองไอ้พวกเนี้ย
ดีมากดีมาก
มาได้ด้วยดาบเล่มนี้
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย
<laughs>
ไอ้ป้า
เหี้ย
ไอ้ป้าอย่าไปต่อกรกับมัน ไปสู้มันสู้มันไป
ไปเลยไปเลยไป ไปไปเลยไปเอาเลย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 
ลองลองลอง
โอ้โหมันมันแอบลูกอีแอบนี่ไง
เออสวย
สวย
ลูกอีแอบไอเวน
สวย
โจ
ลูกอีแอบอะครับน้อง
ถอยมา มึงชาร์จรอกูเหรอมึงชาร์จรอกูเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ยมามามา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยทำไม
นี่ไงมันมันมาเป็นแก๊งแล้วมาเป็นแก๊งแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วพี่โจ
ไหนฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้อ่ะ
ฝั่งฝั่งนั้นอ่ะฝั่งนั้นอ่ะโอ้เรียบร้อย
โอ้ ไม่สามารถว่ะมันเยอะเกินไปอ่ะ
Do it! Just do it!
ไอ้พวกเนี้ยแม่ง
เราเข้าถ้าเราเข้าพร้อมกันมันก็ไม่จะยิงใครแล้วเว้ย
ไม่ได้ครึ่งกูหรอกเฮ้ย
โอ้ย เอา
ทีเนี้ยเกมไม่
ใครวะอันนี้ตัวตัวปกติอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยปกติ
เอาพี่โจพี่โจแปลพัก
เอาพี่โจ โน
Yeah, boy.
โจยาผมเองผมเองอย่าพึ่งนะ
อุ้ยระวังสไนด์สไนด์มานั่นไง
อุ้ย นั่น สสสไนสไนฝั่งตรงฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
ฝั่งขวาฝั่งขวา
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
One eternity later.
เฮ้ยแน่ใจนะเพราะตอนเนี้ย hack มันสี่ตัวแล้วนะ
โอ้ยมาเหอะกูได้สู้ได้
มาเหอะพี่
โอ้ยเหี้ย กูยังไม่เจอหน้ามึงเลย
ต้องฆ่ามันด้วยดาบเล่มนี้ได้
กูไม่ต้องการไชนีสดัสคัตเตอร์กูไม่สน
ยังไม่เจอหน้ามันเลย
อุ้ยยิงหมด มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
หมดยังวะหมดยังวะ
ยังยังยังมีมาสองมีมาสองยัง
หมดแล้ววะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กำลังไปตรงกลาง
อ๋อตรงกลางโอเค
มันอยู่ point
โอ้
อุ้ย
สี่
ย
นั่นไงเต็งอยู่
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอทโอ้โห
อ๋อ เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
เลยเปลี่ยน
เรากำลาบอ่ะเราโดนกำลาบโดยบอทมา
อืม
เราพ่ายแพ้ให้กับ
เออ
เอ ไอ ได้ไงวะ
เออเราค่อยแพ้ให้กับเอไอ
เอไอของ
อ่ะไม่ยอมไม่ยอม
เนี่ยเราพ่ายแพ้ให้กับเอไอ อ่ะไอ้สัส
เล่นใหม่ไม่ยอมไม่ยอมกูไม่ยอม
ไม่ยอม
เอาได้มา
รีรี
Tylko jedno w głowie mam.